สวัสดีครับ ผม Patrick the one you know นะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาอีก episode นะครับของเอ่อในช่อง The One You Know นะครับทีนี้วันเนี้ยก็อยากจะถ่ายคลิปเรื่องด้วยโควิดนะ เราก็ไม่มีสถานที่ไปหรืออะไรยังไงนะทีนี้เราก็เลยจะอยู่บ้านถ่ายคลิปก็ออกไปไหนไม่ได้ ผมนี่ก็ยังไม่ได้ตัดเลยนะกลัวมากโควิด ก็เลยว่าวันนี้จะถ่ายมีเพื่อนผมอาจจะมาคนหนึ่งแล้วก็มีแขกอีกคนหนึ่งนะ เป็นพี่สาวของมุกเองทีนี้เนี่ยเพื่อนผมอ่ะเขาทำท่อมาใหม่ ผมก็อยากฟังเพื่อนผมก็อยู่แต่บ้านก็ไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะมาเออมานั่งกินข้าวกันแล้วทีเนี้ยก็เลยอยากจะถามพอดีวันเนี้ยมีพี่สาวมุกมา ก็เลยอยากจะถามความคิดของผู้หญิงว่าเขาคิดยังไงกับรถที่มันท่อดังอ่าคือผมอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ชอบรถท่อดังมากคือแบบไม่ชอบท่อดังอย่างเดียวนะชอบเสียงเครื่องชอบแล้วแบบอื้อหือขับแล้วมันมันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผู้ชายหลายๆคนก็คงชอบแหละเออก็หนุกๆนะทำคลิปหนุกๆวันนี้ก็เลยว่าจะเดี๋ยวเอาไปขับรถเล่นกันอะไรอย่างงี้ ระหว่างนี้เราก็รอเข้ามากันนะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ อันนี้ก็เดี๋ยวถ้าเข้ามาแล้วเดี๋ยวก็ไปดูกันโอเค สวัสดีครับ วันนี้มีแขกมาสองคนนะครับ ไม่ใช่คนนี้
สามอ๋อ
เอา เอาไม่กินก๋วยเตี๋ยวใส่แมสเนี่ย
ปลอดภัยไว้ก่อน
ปลอดภัยไว้ก่อนครับ
เอาแล้วกินยังไงไหนกินให้ดูดิ อันนี้รู้จักกันแล้วนะนี่ดนอ่าแต่วันนี้มีอีกคนนึง นี่เจแอนเป็นพี่สาวแท้ๆของมุกนะครับ
ค่ะ
หน้าเหมือนกันปะ
เหมือนเหรอไม่เหมือนสวยกว่า
<laughs> ไหนทำทำหน้าแบบมุกนี่ทำหน้าแบบมุก
แล้ว
วันนี้ก็จะถ่ายเป็น topic นะเกี่ยวกับว่าผู้หญิงคิดยังไงกับรถท่อดังอ่า <laughs> คือเนี่ยสายแว้นอย่างเราอะ สายแว้นแบบผมกับดนอย่างนี้ฮะก็คราวนี้ก็อยากจะรู้ว่าพวกผู้หญิงอะคิดยังไง เท่เปล่าอะไรอย่างเงี้ยกับพวกรถท่อดังสำหรับวันนี้นะดนก็ดนวันนี้เอารถอะไรมา ให้ดนอธิบายดีกว่า
เอา Lotus Exige วี หก มาครับ
อ่าเราเพิ่งไปทำอะไรมา
เพิ่งทำท่อตรงจาก header ถึงปลายเลย
อ่า
ให้รถแรง
คนที่นั่งก็คือ
ให้ให้ให้วันนี้ก็จะถามนะแบบว่าความคิดส่วนตัวของแบบอ่ะเจแอนกับมุกนะว่าคิดยังไงกับรถพวกนี้ชอบหรือเปล่ามันเท่เปล่าอะไรอย่างเงี้ยเวลานั่งแล้วรู้สึกไงอะไรก็จะพาไปนั่งนะ อ่ะวันนี้เราก็มีของเล่นมาด้วยนะนี่
อันนี้เป็นที่วัดเดซิเบลครับ
เปิดให้เปิด
มันจะสามารถวัดได้ตอนปัจจุบัน หรือว่าจะเอา maximum หรือว่า minimum เราจะเอามาวัดรถพวกเรากันว่าเสียงดังแค่ไหน
เออ คืออันเนี้ยเอามาจ่อท่อเลยดูดีว่ารถใครดังกว่ากันดนเนี่ยเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวเลื่อนรถเข้ามาข้างในด้วยนะ
จะได้วัดเลยเออวัดที่เดียวกัน
แฟร์ เออ fair fair จะได้ไม่มีน้ำลาย <laughs> โอเคโอเค อ่าเดี๋ยวเราจะมาถามก่อนว่าคิดยังไงกับท่อดังกับแวนส์
โอเค
อาแจนไหนถามหน่อยว่าส่วนตัวคิดยังไงกับพวกผู้ชายที่ขับรถท่อดังๆเท่ไหม
อืมอยู่ที่ว่าเสียงนั้นเป็นเป็นเสียงแบบไหนคือแอนน่ะเป็นคนชอบเสียงทุ้มถ้ารถมันเป็นเสียงทุ้มแบบวุมวุมแบบเสียงต่ำๆโอเคแต่ว่าถ้าเสียงแผดแบบว่าอย่างนั้นจะรู้สึกว่ามันแบบหนวกหูแบบแสบแก้วหูแบบตกใจมากกว่าถ้าเกิดมันแบบว้าวอย่างเงี้ยเราก็แบบเชี่ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าได้ยินนะ
ประมาณนั้น
<laughs> อ่าโอเคต่อไปก็ได้อามุกส่วนตัวคิดยังไง
ค่ะ ก็ในส่วนตัวนะคือแรกๆเราก็ไม่ได้มาอินเรื่องรถใช่ป่ะแต่ว่าพอเวลามาอยู่กับแพทริกอย่างเงี้ยเหมือนเราก็ได้รู้ว่าแบบรถมันมีหลายแบบเนาะแล้วก็มีหลายเสียงอะไรเงี้ยก็
อ๋อเหรอ
อ่า
รู้สึกว่าก็เหมือนเจแอนแหละ
ไม่ได้
<laughs> ก็ก็คล้ายๆเจแอนว่ามันเสียงอ่ะมันจะมีความแบบเพราะไหมอะไรเงี้ยแล้วแต่รุ่น
ตอนนี้อาจจะยังตอบไม่ได้เดี๋ยวให้ไปลองฟังก่อนอะไรอย่างนี้เออเออไปลองนั่งดูอะไรอย่างนี้
เออ ใช่
เออแอนจะบอกว่าแอนอ่ะไม่ไม่เคยอยู่กับรถที่เสียงดังแบบใกล้ๆเลยส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ไกลๆหรือว่าเขาจะขับผ่านหรือว่าเพื่อนแบบว่าขับออกไปแต่เรายังไม่เคยนั่งในรถที่เสียงมันดังเดี๋ยวจะลองดูว่า
แล้วรถที่โดนเอามานี่อื้อหือ
จะรุ่งหรือจะร่วง
เสียงดังครับ
เสียงทุกอย่าง
ไม่หรอก
แต่งแต่งแล้วเรียบร้อย
เออไม่มีอะไรแท้เดิมโรงงาน
อะไรเหลือแล้ว
รอเล่นนะ
โอเค
โอเค go
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปดูกันเดี๋ยวลงไปดูเดี๋ยวไปวัดเสียงก่อนดีกว่าเดี๋ยวให้แจนฟังฟังตอนเบิ้ลอ่า
อ่าแอนจะได้หนีกลับบ้านไปไป
อ่าโอเคไป let's go อ่าโอเคก็วันนี้นะ รถที่จะมาลอง test ดูนะ test เสียงนะว่าคันไหนดังกว่ากันนะครับ
สบายมาก
มามาพามาดูให้นอนไปก่อนอ่ะท่อนี้อันนี้ท่อเดิม
อ่าอันนี้
อันนี้อันนี้คือแบบท่อเดิมนะครับท่อเดิมโรงงานแต่คันคันที่ว่าน่าจะดังน่าจะเป็นคันนี้
อืม
นี่
เป็นนี่นะคะ
เป็น Porsche เก้าหนึ่ง Carrera นะครับคือคันเนี้ยอันนี้เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน อันเนี้ยคือท่อ
อันนี้คือแพทริกขับจนท่อหลุดดังเกิน
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือเป็น option Sport Exhaust จากโรงงานนะอันนี้คือเป็น option ของจาก Porsche เลยก็คือเพิ่มประมาณ สองแสน กว่าบาทเอามาเพื่อที่หวังว่ามันจะดังแต่พอใช้ดูแล้วมันยังดังไม่พอผมเนี่ยก็เลยเปลี่ยนออกไปใส่ท่อ aftermarket นะครับเป็นท่อแบบ catless เลยของ Armytrix นะครับ อ่ะคันต่อไปคันนี้คือรถดนวันนี้รถดนที่เอามาเพิ่งทำมาเลยก็คือดนไปเปลี่ยนท่อมาเป็นท่อ catless เหมือนกันเลย แล้ว ล่าสุดที่ได้ยินคันนี้นี่คือเสียงแบบดังมากวิ่งผ่านนี่เหมือนเจ็ตเลย คือแน่นอนสายแว้นอย่างเราต้องดังอยู่แล้วใช่ไหมดน
ใช่ครับ
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาลองเบิ้ลให้ฟังในนี้ด้วยเบิ้ลให้ทุกให้ฟังทุกคันเลยที่เสียงท่อดังๆเนี่ยแล้วมาดูว่าคันไหนดังกว่ากันอ่าโอเคไป อ่าโอเคคันแรกโดนนะจะมาจับดูโอเค อ่ะโอเคเมื่อกี้รถดนนะก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปด อ่า
เป็นไงคะพอใจไหมเอ่ย
พอใจยัง
คิดว่าจะชนะปะ
ยังไม่รู้ครับ มีสิทธิ์
เอาว่ะมีสิทธิ์ว่ะไม่ได้สายแว้นอย่างเราห้ามแพ้ ไปคันต่อไป Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera นะครับท่อ Armytrix ท่อ Catless
Idle เฉยๆก็ร้อยห้าแล้ว Over limit นะครับ
แป๊บนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทำไมมันไม่ขึ้นวะ
ลองลอง
Over limit อีกแล้ว
ลองแอปใน iPhone ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ อยู่ในรถยังรู้สึกกระเทือนเลยวะ
ไม่ไหวเขาหูแตก
คือเมื่อกี้นี่แบบหูหูแบบจะแตกจริงๆอะ ทรมานทรมานมากแต่ โอเค คือคือผู้หญิงนี่วิ่งวิ่งขึ้นไปข้างบนหมดแล้วนะคือ คือไม่มีใครอยู่แล้วตอนนี้
เราก็น่าจะได้คำตอบแล้วว่าผู้หญิงคิดยังไงกับรถเสียงดัง
ชอบจัด ชอบจัดแฮะ
ชอบจัดหนีขึ้นไปข้างบนเลย
อ่ะก่อนที่เราจะออกไปขับนะ
ออกไปขับเดี๋ยวจะพามาแนะนำรถก่อนครับ
มาดูรถก่อนวันนี้โดนเอารถอะไรมา
อันนี้เป็น Lotus Exige วี หก ครับ มันจะมีตอนนั้น Lotus เอาเข้ามานำเข้ามาโดย Nichcar มาเพื่อมาแข่งรายการ One Make ของ Lotus One Make มันรุ่น Exige วี หก จะมี Exige S ซึ่งเป็นรถวิ่งถนน Exige Cup ซึ่งเป็นรถที่ track focus นิดนึงเหมือนแนว จี ที สาม อาร์ เอส ของ Porsche ครับ และมี Exige Cup R ซึ่งจะเป็นเกียร์ Sequential เกียร์ Sequential ใช้บนถนนลำบาก แต่ว่าคันนี้เป็นเกียร์ H pattern เกียร์ธรรมดาปกติครับ
อืม
อืม
ก็คันนี้ก็คืออย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่าเปลี่ยนท่อมาแล้วแต่ก่อนนะจริงๆแล้วอ่ะดนอ่ะเปลี่ยนท่อมาหลายชุดเหมือนกันนะตอนแรกมีมีชุดหนึ่งของอะไรนะ Quicksilver ป่ะ
ของท่อ Quicksilver
อ่ะของ Quicksilver เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังเดี๋ยวเปิดคลิปให้ฟัง
มากับรถตอนได้มา
ตอนไหนตอนนั้นทำไมไม่พอใจกับเสียงเหรอ
ไม่ชอบมันดังดังแล้วมันแวดเกินไปโทนมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อ่ะก็ไม่ดีเหรอตามสไตล์แว้น
ต้องเสียงดีแล้วต้องแรงท่อนั้นโล่งไปหน่อยท่อท่อโล่งมันไม่ค่อยแรง ถ้าทำท่อตอนนี้เราเน้นว่าเสียงต้องดี
อ๋อ
และรถต้องแรง
อืม
รถบางคันท่อบางยี่ห้อไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ
อืม
มาแต่เสียงรถวิ่งไม่ไปเลยครับอันนั้นก็จะตามใครไม่ค่อยทันส่วนตัวไม่ชอบเท่าไหร่
อืม อืมอืมอืมคือห่วงเรื่อง performance ด้วยไม่ใช่แค่เสียงอย่างเดียว
ใช่
อ๋อเออกลายเป็นว่าเปลี่ยนออกใช่ปะแล้วก็มาไปใส่เป็นอะไรใส่ของเดิมก่อน
ก็ ใส่ของเดิม
แล้วมันก็ไม่แว้น
ของเดิมก็โทนดีเสียงดีมากแล้วมันก็ค่อนข้างดังแล้วล่ะเพราะว่าจากโรงงานนี่ก็ดังพอสมควรเหมือนเหมือนแลมโบแลมโบก็ดังจากโรงงานแต่ว่าด้วยอายุท่อมันเก่าแล้วอ่ะไส้ข้างในมันก็เหมือนเสื่อมสภาพไปก็เลยทำท่อ
อืมใช่
custom ให้มันได้ตามที่เราอยากได้เลย
อืม อืมอืมอืมก็ custom มาคันนี้ก็เสียงที่เมื่อกี้ฟังไปก็ถือว่าคนละโทนนะกับ Quicksilver ตอนนั้นน่ะจำได้เลยว่าดนน่ะวิ่งผ่านตอนแพทริกขับอยู่แล้ววิ่งผ่านนี่หูหูจะแตกคือเสียงเหมือนเจ็ตอ่ะเอาง่ายๆแต่ถ้าเปิดในคลิปมันอาจจะอาจจะไม่เหมือนตอนอยู่จริงๆนะคือเสียงมันอาจจะไม่เข้าไมค์เท่ากับตอนที่เราอยู่ข้างๆรถจริง
เปิดในคลิปจะเหมือนไมค์เสียแต่ว่ามันแวดอย่างนั้น
ๆเออ ใช่ใช่เดี๋ยวให้ดูข้างในก่อนให้ดูข้างใน เปิดได้แค่นี้เหรอ
ใช่ครับเปิดได้แค่นี้แหละ
<laughs> แล้วดนบอกว่ารถคันนี้เป็นรถ daily ของดนนะ
ใช้ประจำวัน
ใช้ประจำวันแบบทุกวันคืออะไรวะเนี่ยเวลาขึ้นลงเนี่ยมันมี roll cage ใช่ไหมมี roll bar อะไรเนี้ยมันทำให้หัวโขกได้ง่ายแล้วตรงนี้ก็ขึ้นมาสูงมาก วิธีขึ้นนี่ถูกวิธีทำไงอะดนขึ้นให้ดูดิ
ติดไมค์ไหมไม่ติดไมค์เนาะวิธีขึ้นที่ถูกวิธี ถอยเบาะให้สุดนะครับ เท้าเข้าก่อน
<laughs> รถ รถ daily
ใช้สักพักเดี๋ยวเดี๋ยวจะชินเองแล้วด้วยคันนี้ที่เข้ามาตอนแรกเป็นรถรถแข่งของนิชคามันจะมีปุ่มตัดไฟกับดับเพลิงแล้วจะเป็นพวงมาลัยแบบ Quick Release
อืมถอดได้
ถอดได้เพื่อความเข้าออกสะดวก
อ่า
อ่า
ไหนเอาถอดมาให้เขาดูหน่อย
Three days later.
<laughs> อ่า นี่นะเราเอาไปละเอาไปตั้งโชว์ในโรงรถ นี่เป็นหนัง Alcantara ด้วยนะเป็นแบบ quick release ออกมาถอดออกมาอ่ะโดนแนะนำต่อ
แล้วก็จะมี roll bar จริงๆมันเป็น roll bar โรงงานแต่ว่าทางโรงงานจะไม่ใส่รถมาให้ roll bar จะแถมมากับรถและให้เจ้าของเลือกตอนรถมาถึงว่าจะใส่หรือไม่ใส่ไหวไหมครับ
ไหวอยู่แล้ว รถคันนี้เป็นรถขับซ้ายนะครับทำขับซ้ายมาเท่านั้น อ่ะใส่กับ
แล้วก็เหลืออะไรอีก จริงๆอ่ะเปิดประทุนได้ เพราะว่ามันเป็นแชสซีเดียวกับตัว Elise ครับ แต่ว่า Exige จริงๆ เขาบอกว่าไม่ควรเปิดหลังคา เพราะว่าหางหลัง Aerodynamic มันไม่ได้ เขาบอกเลยบอกว่าไม่ให้เปิด แต่ว่าน็อตทุกอย่างก็อยู่ครบเหมือนรุ่นปกติเลย ก็ยังสามารถเปิดได้ปกติ
คือทุกอย่างในนี้มันดูดิบมากๆเลยดูจนแบบมันไม่ใช่รถบ้านแล้วอะ <laughs> มันเป็นรถแข่งแล้วมันไม่ใช่รถบ้าน
มันมันเป็นรถแข่ง ก็ตาม ตามเดิมที่มาก็คือมันเป็นรถแข่งเลยมี roll cage มีเบาะคาร์บอนที่ approve โดย เอฟ ไอ เอ
อืม
และมีเข็มขัด สี่ จุดเอ่อมี เอฟ ไอ เอ เหมือนกัน
โอ้ร้อนเว้ย ลงแล้ว
ไหวไหม ลงก็ท่าเดียวกับตอนขึ้นเลยครับ ซ้อมนิดนึง เดี๋ยวไม่หล่อ จะบอกห้องเครื่องเปิดไม่ได้
ห้องเครื่องอ่ะเปิดไม่ได้
ล็อกเสีย
ล็อกเสีย <laughs> ก็คือจริงๆอ่ะเปิดได้แต่โดนขับจนล็อกเสีย
downforce มันเยอะกดล็อกลง มันก็เลยไม่ตรงกลางแล้วครับมัน
คือ คือต้องบอกว่าวันนี้บังเอิญว่าจริงๆอ่ะเราเบิ้ลรถไปที่เป็นเครื่อง supercharge แล้วก็เป็นเครื่อง turbocharge แล้วก็เป็นเครื่อง เอ็น เอ คือวันนี้ได้ฟังสามแบบเลย
อ่า
ตอนนี้ก็คือไม่อยากพูดเยอะแล้วเอาไปขับกันดีกว่าก็เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวให้เจแอนขึ้นรถกับดนไปฮะแล้วเดี๋ยวมุกไปกับแพทริกคือจะมาติดกล้องในรถแล้วจะดูเจแอนนะเจแอนไม่เคยนั่งรถแบบนั่งรถซิ่งมาก่อนเลยแล้วคือแบบว่าให้นั่งกับดนเป็นคนแรกนี่เออ
ขับเบาๆครับขับเบา
อาจจะได้เด็กมา <laughs> พูดเล่นพูดเล่นอ่าโอเคโอเคก็เดี๋ยวเราไปขับกันเลยดีกว่าไปแจนขึ้นรถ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 ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
โชคดีนะ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวขับตามไป
โอ้โห นี่ บ๊ายบายค่ะ
ๆยากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่ยากค่ะจะเจ็บก้นนิดหน่อย
อ่ะตอนนี้เราก็ขับตามดนกับเจแอนนะครับ ก็มาขับกันแต่ว่าเดี๋ยวไปดู reaction เจแอนกัน <laughs> เจแอนไม่เคยนั่งรถซิ่งมาเลยไม่เคยแบบว่า เออเดี๋ยวต้องไปดูนะครับ
เสียงกรี๊ดดังมาจากโทรศัพท์เลยอะ
คนที่ขับรถแรงๆได้นี่คือต้องขับรถเก่งด้วยนะ
お前はもう死んでいる。何？
อะไรนะครับ
เปล่าครับ
<laughs> แล้วจากที่นั่งมาสองนาทีนี่คิดว่ายังไงครับ
มาเล่นเกมเลยอะ อันนี้เคยขับถึงสามร้อยป่ะ
ไม่ถึงคันนี้ไม่ถึง แต่ว่าคันอื่นเคยถึง
จริงเหรอ
คันนี้สองร้อยหกสิบก็ตันแล้วอ่ะสองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบแล้ว
แล้วเคยขับเร็วสุดแล้วนี่คือเร็วเท่าแบบเร็วแค่ไหนอะ
วิ่งก็ตัน คันนี้เหรอ
แบบว่าคันอื่นตั้งแต่แบบเคยขับมา
สามสามร้อยสอง
คนถามคำถามก็คือคนที่ขับรถไม่เกินร้อยยี่ ไปถามเขาว่าเอ้ยนายขับรถเท่าไหร่
ปกติก็ขับรถไม่เกินร้อยยี่อยู่แล้ว
ไม่จริง
ต้องพูดออกกล้อง
ไม่จริง
ไม่เคยซิ่งเลยครับ
โดนเขาหลอก
เอ้ยแต่เสียงมันไม่ค่อยดังเลยเนาะ
เสียงมันเป็นเครื่องเทอร์โบมันจะแบบเสียงเสียงพวกนี้จะดัง
อืม
เสียง crackle จะดัง
เออเสียงดังแล้ว
อ่ะชะลอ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 
เร็วมาก โดนแบบสายเลี้ยวสายสายโอ๊ย
เดี๋ยวค่อยวนกลับมา
โอ้ ถอยไป โอ้ ปาก็สามสิบแล้วเนาะไอ้น้อง
อ้าว <laughs>
พี่จะฆ่าโดน
เป็นไงเป็นไงแจน
โอ้ย
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวถามก่อนว่าแจนเป็นไงบ้างเมื่อกี้ไปนั่ง
ก็สนุกดีครับ
<laughs> ได้ยินเจนแบบกรี๊ดดังมากในโทรศัพท์
ไม่ด้วยความที่รถคันนี้มันมันเป็นกึ่งกึ่งรถแข่งด้วยเพราะฉะนั้นแอนรู้สึกว่าโอเคคือมันปลอดภัยหนึ่ง
อืมอืมอืม อ
เบรืกดีมากค่ะแล้วก็เสียงเพราะด้วยชอบเสียงคันนี้ครับ
ม อืม ชอบเสียงแฮะสรุปแล้วผู้ชายขับรถท่อดังนี่ชอบไม่ชอบ
ชอบที่สุดเลย
<laughs> เอาล่ะสายแว้นอย่างเราแว้นต่อไป
IG ตรงนี้นะคะชอบคนท่อดัง
<laughs> คือเอาจริงๆนะก็เป็นคนชอบรถท่อดังแต่ทีเนี้ยเออบางผู้หญิงบางคนก็อาจจะบอกเอ้ยรำคาญอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอ่ะแต่ส่วนตัวบางคนก็ความชอบไม่เหมือนกันอะไรอย่างงี้สำหรับเจ๊แอนสรุปชอบ
สรุปชอบเพราะว่าคันนี้มันไม่ได้เป็นเสียงแบบเสียงแหลมอะค่ะ
อ๋อเสียงมันเพราะแต่ไม่ชอบแบบเสียงแอนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เออ เสียงมันเพราะ ใช่เสียงเสียงถ้าเสียงแหลมแอนจะรู้สึกตกใจ
เออ
แต่อย่างคันแพทริกที่เหมือนเวลาเราขับด้วยกันแพทริกมันจะมีเหมือนปุ้งปุ้งนิดนึง
อืม อ่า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 
อันนั้นก็โอเค
เอออันนั้นเขาก็ชอบ
อันนั้นโอเคอันนั้นชอบ
อ่าอันนั้นคือชอบ
สรุปเลยว่าชอบไม่ชอบสรุปชอบหรือไม่ชอบ
ชอบค่ะ
<laughs> เออต้องต้องชอบแหละมาขนาดนี้ต้องชอบแล้วมุกอะพูดถึงมุก
ก็มันสนุกดีเวลาขับแล้วมันเหมือนแบบเราเล่นเกมอยู่อะแล้วเสียงมันก็เสียงมันก็แบบโอเคเนาะเออรู้สึกว่าแบบเยี่ยม
เออ
แล้วแพทริกมีรถคันที่รู้สึกว่าเสียงเพราะที่สุดเท่าที่แบบเคยฟังมาไหมแบบชอบมันเสียงสีเสียงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ถ้าพูดว่าชอบที่สุดอะโหตอบไม่ได้เลยมันมีเสียงที่เพราะมากอย่างอย่าง Porsche Carrera จี ที หรือว่า Lexus แอล เอฟ เอ เนี่ยแน่นอนสองคันนี้มันขึ้นชื่อว่าเสียงเพราะอยู่แล้วแต่ชั่วโมงนี้นะ คันนี้เลย Lamborghini Huracan Evo ไม่รู้มันทำท่อมาจากโรงงานเนี่ยดังมาก แต่ซึ่งแบบมันตอบโจทย์มากเลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมาละก็คือ happy เลย
โอเคค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ อันนี้คือแอนยึดรายการเราเรียบร้อยเนาะ ขอสามคำให้กับเรื่องรถท่อดังหรืออะไรอย่างนี้
สรุปเป็นพิธีพิธีเป็นเป็นคน <laughs> คนถามสามคำเหรอ แม่งโคตรเท่
โอเคของน้องมุกค่ะขอขอสามคำค่ะ
ดังกว่านี้
อ่ะ
สามคำ
โอเค ต่อไปตาน้องดนนะคะ ขอสามคำค่ะ
ดังไม่พอครับ
โอ้
ดังไม่พอ
อยากกลับบ้านค่ะ
อยากกลับบ้านอ่าอ่าโอเคโอเค ก็จะบอกว่าช่วงโควิดนะมันก็ถ่ายอะไรมากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่พวกเราก็อยู่แต่บ้านกันอะไรอย่างเงี้ย เป็น topic ที่แบบผู้ชายหลาย ๆ คนก็อยากน่าจะอยากรู้นะ เออว่าแบบเอ้ยท่อดังเนี่ยเรา enjoy มากขับรถมันมากอะไรอย่างเงี้ย มุมมองของผู้หญิงเนี่ยบางทีว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างงี้เออ ก็สร้างคอนเทนต์ตอนนี้คนอยู่บ้านกันเบื่อๆก็จะได้มีอะไรดูนะ เออเรื่องท่อเรื่องอะไรพวกเนี้ยมีแจนออกอีกแน่นอน ถ้าอยากให้มีแจนออกอีกนะ ก็ไลค์เยอะๆนะขอร้องไลค์บอกว่าโสดโสด เจ๊
นี่ก็โสด
เจ๊แจนยังโสดนะครับเจ๊แอนยังโสด
แล้วคนนี้แล้วคนนี้
คนนี้แบบว่า
อ้าว
ไม่เปิดตัว พูดเล่นพูดเล่นโสดโสดทั้งคู่นะครับโดนกับเจ๊แอนอ่าก็ยังไงก็ฝากไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ แชร์วิดีโอด้วยถ้าชอบแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ไปแค่นี้แล้วเดี๋ยวคลิปยาวเกิน
บ๊ายบาย
ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ไปจริงค่ะไปเลย
<laughs>